ป่านี้เป็นป่าที่วันมาเก็บเห็ดทัดทุกปีนะคะ ขึ้นเหลืองโอ้ยขึ้นเหลือง อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอ้ยแสงท้องฟ้ามืดครึ้มมากวันนี้ค่ะ สวยเป็นดอกไม้ โอ้ยทุกคน
ออกจากบ้านเข้าป่า
สวยจัง
มาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่
เห็ดมันปู ยาหมอขึ้นอยู่
Channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ มา เก็บเห็ดขายในช่วงวันหยุดกันค่ะ
สีสันสวยงาม
เราเริ่มกับ เห็ดดำทัดคันตาแรนเลยนะคะ เรามาเจอ รถคนเก็บเห็ดด้วยทุกคน แต่เราก็ <laughs> อยากเก็บ ป่าที่เรารู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนนะคะ เรียกว่าเดินคนละฟากป่าค่ะ เห็ดดำทัดคันตาแรนนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นฤดูกาลของเขาจ้า ปีนี้เห็ดทัดที่สวีเดนเยอะมากค่ะทุกคน เข้าป่าไหนก็เยอะ วันนี้เราจะเก็บขายที่โรงงานนะคะ เก็บแล้วขายเลย เพิ่งออกดอกเล็กๆเองค่ะ โอเค ไปสิ โอเค ยังไงเราก็จอดแล้ว เราจะเก็บทั้งเห็ดมันปูทั้งเห็ดดำนะคะ แต่ไม่แน่ใจวันนี้มีอะไรให้เก็บ ก็เอาตามนั้นค่ะ ป่านี้เป็นป่าที่วันมาเก็บเห็ดทัดทุกปีนะคะ ขึ้นเหลืองโอ้ยขึ้นเหลือง ขึ้น เต็มเลยค่ะ วันนี้อากาศมืดครึ้มหน่อยนะคะ เห็ดเพิ่งเกิดทุกคน ไม่เข้าไกลเข้าแค่นี้ขึ้นมา พี่บอกแล้วว่าพี่เก็บทีละ20 โล
ไม่น่าพี่นัทบอกให้มา แต่พี่ไปเก็บที่ไม่มาทางนี้เลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยแล้วก็เดินแค่ติดถนนนี่แหละ
โอ้ โอเคมา
ใครมาดู YouTube ก็ขอโทษเด้อมันอดใจไม่อยู่จริงๆจุดเห็ดของ <laughs> พี่ พี่มาเก็บทุกปีแต่ไม่ได้มา2 ปีเนี่ยแหละ
จุดเห็ดของพี่อีกแล้ว
2-3ปี
ไม่ได้ก็ไม่ไป
เราเดินแค่ติดถนนพอ
นี่ขอโทษนะ ขนาดเราไม่เข้าไป
พี่มาดูเฉยๆว่าเขาเก็บจากลึกเข้ามาหรือเปล่าปรากฏว่าเขาพี่ก็น้ำลายไหล <laughs> เพราะพี่รู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหน
ป่ามันก็ค่อยเลยไม่ลึกทั่วหรอกแค่ใส่
ก็ใครก็ตามที่จอดรถนะคะแล้วรถคันสีแดงน้องต้องขอโทษด้วยเด้อ คือ <laughs> เราไม่มีเวลาเปลี่ยนป่าแล้วก็ ป่านี้เรารู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนอะค่ะต้องขอโทษจริงๆถ้าเป็นพี่ๆน้องๆคนไทยเนาะ ถ้าเป็นฝรั่งก็ถือว่าแบ่งกันกินนะคะ <laughs> มีคนจอดรถอยู่ในป่าปกติวันก็จะไม่เก็บนะคะแต่ว่า วันนี้มันมีเวลาแค่2 ชั่วโมงจริงๆค่ะ แล้วก็ตรงทางเข้าก็มีคนจอดทุกคน2 ป่าแรกมีคนจอดไปแล้วเราก็เลยเข้ามาป่านี้คือป่าสุดท้ายแล้วเราก็เลยต้องเก็บอะค่ะ ถ้าเป็นพี่น้องคนไทยก็สะกิดมานะคะ ถ้าเขาเก็บกินก็จะบอกว่าขอโทษนะ งั้นฉันขอเก็บด้วยนะ
ขนมก็ไม่ไปขนมไปที่ไปของ
จริง
มาคนเดียวก็ไม่ได้เป็นห่วงใช่
ดูค่ะทุกคน ขึ้นเป็นกลุ่ม สวยงามมากเลย ปีนี้คือเป็นปีทองของเห็ดทัดสวีเดนค่ะ อุ๊ย โยนเห็ดผิดตะกร้าจ้า เหมือนรถบรรทุกเลย แป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ เห็ดทัด ได้เห็ดมันปูแล้วนะคะทุกคน สวยไหมอ่ะ สวยนะคะ เห็ดทัดก็เพียบเลยค่ะ กลุ่มนี้น่าจะเต็มตะกร้าแล้วนะคะทุกคน นู่น ดูค่ะ ขายาวๆสวยๆ อุ้ย ยาวไปถึงข้างล่างนู่นค่ะ แต่ละกลุ่มสวยมาก กลัวกันเองแล้วเนี่ยสองคน เราเก็บแค่หนึ่งตะกร้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนป่าค่ะทุกคน เกรงใจด้วยแหละ เขามาจอดก่อนเรานะคะทุกคนจ๋า เขาลูกน้อยข้างหลังก็หลายนะต่าย เดี๋ยวพี่ข้ามไปก่อน ไปทำธุรกิจส่วนตัวแป๊บหนึ่ง เราน่าจะหมานเห็ดดำอีกแล้วค่ะวันนี้ เทศกาลเห็ดดำเขาก็มีเป็นรุ่นรุ่นรุ่นรอบๆไป เห็ดมันปูยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีน้อยแล้วค่ะ แต่เห็ดทัดปีนี้คือฟินมาก อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอ้ยแสงท้องฟ้ามืดครึ้มมากวันนี้ค่ะ เขาเป็นฝรั่งนะคะทุกคน เจอแล้วนะคะ คนที่อยู่ในป่า เราไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วแหละ เขาเป็นฝรั่ง จริงเหรอ น้องบอกว่าเขาเป็นคนไทยค่ะ เขาเป็นฝรั่งทุกคน ถ้าเขาเป็นฝรั่งเราไม่รู้สึกสำนึกผิด เราสำนึกผิดเป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นค่ะทุกคน ถ้าเป็นคนไทยเราจะรู้สึกผิดมากเลย สวยเป็นดอกไม้ เราก็ฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในป่า ถ้าเขามาใกล้จะได้คุยกันนะคะ ไข เขาก็ไม่เดินมาใกล้เราสักที มาเจอเห็ดมันปูด้วยค่ะ อย่าว่าแต่ลุงลืมหน้าเมีย เมียก็ลืมกินข้าวด้วย ลืมข้าวลืมน้ำไปเลย นี่ค่ะ จุดของเรายังรอเราค่ะทุกคน นี่ สวยมาก พาทุกคนเดินชมก่อนนะ ดูค่ะ นี่เลย มาช้านิดหน่อยแต่อร่อยอยู่ นี่ค่ะทุกคน อยู่ใต้ไม้ เหลืองเต็มเลยค่ะ อีหลี แล้วก็ข้างหน้านิดนึงขึ้นไป แต่ข้างหน้าส่วนใหญ่จะไม่เหลือ กับตรงที่ต่ายเก็บ แค่นั้นแหละ แต่ข้างในอ่ะถ้าเข้าไปคือกระจายเต็มป่าเลย งาม แต่มันแก่ไปแล้วด้วย เก็บได้ครึ่งหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ค่ะน้ำมันรถ ไม่สวยนะคะ ต้องเลือกได้ไม่เก็บได้ไม่ทุกดอก มาตอนที่เห็ดโลละ ไปขายที่นู่นเลยนะ โลละ250อ่ะ พี่มาเก็บเห็ดข้างถนนเต็มเลย แต่ไอ้คำว่าเต็มไอ้เห็ดข้างถนนมันก็ดอกเล็กๆนึง
เน่าละ
เลือกเอา มันเป็นเห็ดออกช้าตรงนี้
มันต้องมาต้นเดือนกันยาดูจาก
ใช่ใช่ต้นเดือนกันยากำลังพอดี ปีหน้าวางแผนกันใหม่ไงแค่ป่าเราก็เก็บ2 คนก็ไม่รู้จะ ทั่วหรือเปล่าห้ามทิ้งเห็ดปีหน้า
โอ้ย
ปีนี้ผิดแผนเยอะ
เจ้าจะมีเป็นว่าเจ้าหยุดให้มันได้เถอะ
พี่ว่าป่าแฮมแนทน่ะป่านี้ก็เต็มแล้วเนี่ย ไม่ได้ทิ้งด้วยป่านั้นน่ะ โอ้ยทุกคน สวยใจละลาย สวยทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะ ทุกคนจ้า กลุ่มเห็ด100 คะแนนเต็มค่ะ เป็นช่อ ได้ทุกดอกนะคะกลุ่มนี้ ติดกันเป็นช่อค่ะ โอ้ย จะให้ดูขาเห็ดดึงขึ้นมา ขาหลุดอยู่ที่ใต้ดินซะ อันนี้ดอกมันแก่ไปแล้วนะคะ เอาไว้ก็เป็นเชื้อเห็ดค่ะทุกคน เอาดอกสวยๆไป คลิปวันนี้ฟินมาก ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ มันมี2ดอก กลุ่มนี้อยู่ใต้ไม้ค่ะ ยกไม่ขึ้นนะคะ อุ้ย จับให้โดนขาดอกก่อน อุ้ย สวยมาก สองดอกสุดท้าย ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ ตรงทางออกแล้วค่ะ เห็ดมันปูค่ะทุกคน นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอ้ย ต้องคัดเอา ไม่ได้ทุกดอก
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
มา
เริงร่าชัดเจน
จอยกัน
เช่นทานตะวัน
เห็ดเหลือง
โอ้ย
มาดามบ้านนา
ไอ้หยังวะ
แห่งพื้นป่า
มีโอ้ยละ
สวีเดน
มาเก็บเห็ดเหลืองมา
มาดามบ้านนา
เอาให้ได้สักพอกิโล
พอไหมเจ้าว่า
พอ
แห่งพื้นป่า
แต่ก็ต้องเลือกเอาตรงนี้
ตรงนั้นมันเน่าแล้วเนาะ
สวีเดน
ต้องป่าสักกิโลนึงนี่แหละ
เป็นมาดามบ้านนา
ของป้าวันน่าจะหลายโล เพราะป่านั้นก็ป้าวันก็เยอะเนาะ
สายน้ำเห็ด
ใช่
ป่าไม่ได้โล
ป่า
ป่านั้นนะ2 โลกว่า ป่านี้ก็โลกว่า
นั่นแสงตะวัน
รวมกันน่าจะ4 โล อัปเดตตะกร้าก่อนเราเดินออกนะคะ เห็ดเหลืองได้ประมาณ2
เป็น
กิโลค่ะ อีก 1 กิโลค่ะทุกคน
มาดาม
เห็ด
บ้าน
ทัดจะเต็มตะกร้าแล้วจ้า
นา เห็ดป่าสวีเดน